วันนี้โค้ชนิตยามาชวนดูมะขามป้อมนะคะมะขามป้อมที่เป็นออร์แกนิกนะคะ โดยไม่ใส่สารเคมีเลยนะคะ และตัวมะขามป้อมนี่จะมีวิตามินซีที่สูงมากกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะ แล้วก็จะมีประโยชน์กับร่างกายมากนะคะ จะช่วยต้านหวัดนะคะ แล้วต้านการเกิดมะเร็งนะคะ ตัวนี้จะทานดีแล้วก็จะชุ่มคอนะคะสำหรับคนที่เป็นหวัดนะคะ หรือว่าคอเจ็บนะคะ เอามะขามป้อมไปอมนะคะ ก็จะสามารถจะทำให้คอเนี่ยเราหายได้นะคะ หรือจะไปทำเมนูอาหารได้หลากหลายนะคะ หรือจะไปเป็นปั่นน้ำนะคะ หรือตำน้ำพริกมะขามป้อมนะคะ หรือว่าจะไปดองก็ได้นะคะ ตัวนี้จะมีประโยชน์มากนะคะ เป็นสมุนไพรไทยนะคะ เก็บรักษาจะอยู่ได้นานนะคะ โดยที่เราไม่ต้องล้างเขานะคะ เราใส่ตู้เย็นจะเก็บได้ 3-5 เดือนเลยนะคะ ใครที่สนใจมะขามป้อมนะคะ ที่เป็นออร์แกนิกแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาใน inbox ของโค้ชนิตยานะคะ หรือ @coachnitaya นะคะ เพราะว่าออร์แกนิกนั้นมันจะหายากมากเลยนะคะ แล้วก็จะลูกไม่ใหญ่มากนะคะ กลางๆอย่างนี้นะคะ ถ้าใหญ่จนเกินไปเขาจะใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเราได้ทานที่สิ่ง <coughs> ผลไม้ที่เป็นออร์แกนิกเข้าไปนะคะ มันจะช่วยนะคะให้ระบบจุลินทรีย์ในลำไส้เราแข็งแรงนะคะ ปีหนึ่งออกแค่ครั้งเดียวเองนะคะ ตัวมะขามป้อมแล้วมันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะที่มากประโยชน์ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ตัวมะขามป้อมอย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจมะขามป้อมของโค้ชนิตยานะคะ ทักถามโค้ชนิตยาเข้ามาได้นะ ในราคาพิเศษนะคะ และปีหนึ่งออกแค่ครั้งเดียวเองนะคะ ติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดี by โค้ชนิตยานะคะ